สภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี แถลงข่าวการจัดงาน ยลเสน่ห์สงกรานต์ หมู่บ้านดินสอพอง โครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ ถนนดินสอพอง 1 ใน 12 เมืองน่าเที่ยว กระทรวงวัฒนธรรม ประจำปี 2568 ครับ เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 4 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา บริเวณถนนดินสอพองบ้านหินสองก้อน ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอำนวยจันเงิน ประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน ยลเสน่ห์สงกรานต์ หมู่บ้านดินสอพอง ในโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ ถนนดินสอพอง ประจำปี 2568 ซึ่งงานนี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ณ ถนนดินสอพอง ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองเขาสามยอด เทศบาลตำบลถนนใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลทะเลชุบศร ภายใต้แนวคิดการจัดงาน นุ่งโจง ใส่เสื้อลาย ปีใหม่ไทย ชุมชนชาวดิน สืบสานประเพณีสงกรานต์ตามแบบวิถีไทย สร้างความตระหนักถึงคุณค่าและอัตลักษณ์ รวมถึงปลูกฝังความภาคภูมิใจในประเพณีของแต่ละพื้นที่ ผ่านกิจกรรมท้องถิ่น สร้างรายได้ คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน กิจกรรมภายในงาน เริ่มด้วยอุโมงค์น้ำที่มีความยาว 200 เมตร ตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม เยี่ยมชมแหล่งผลิตดินสอพอง สาธิตการหยอดดินสอพอง ดินสอพองอบร่ำ ขบวนรถบุพชาติพระพุทธรูปสำคัญจาก 11 อำเภอ การประกวดก่อเจดีย์ทรายดินสอพอง การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน วิ่งสามขา วิ่งกระสอบ และไฮไลท์คือมวยทะเลดินสอพอง ที่มีที่เดียวในโลก วันที่ 14 เมษายน 2568 นะครับก็จะมีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การประกวดสาวงามดินสอพอง การประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดี พร้อมสนุกสนานกับการแสดงดนตรีสดสำหรับการจัดงานสงกรานต์ในครั้งนี้นะครับจังหวัดลพบุรีก็เป็น1ใน 12 จังหวัดเมืองน่าเที่ยว สงกรานต์ถนนดินสอพอง จากกระทรวงวัฒนธรรมครับทั้งนี้บริเวณสถานที่จัดงานก็คือลานผลิตดินสอพอง ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลก และผู้ที่มาเที่ยวเล่นสงกรานต์ที่นี่ก็จะได้รับแจกดินสอพอง ไปเล่นภายในงานอีกด้วย ไม่ควรพลาดนะครับสงกรานต์ปีนี้ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกที่ถนนดินสอพองตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับ สภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ขอเชิญเที่ยวงาน ยลเสน่ห์สงกรานต์ หมู่บ้านดินสอพอง 13 14 15 เมษายน 2568 ณ บริเวณถนนดินสอพอง ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน ขบวนรถบุพชาติ และพระพุทธรูปสำคัญจาก 11 อำเภอ ก่อเจดีย์ทราย และเจดีย์ดินสอพอง ชมการประกวดสาวงามดินสอพอง สนุกสนานกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน หลับตาตีหม้อ มวยทะเลดินสอพอง วิ่งสามขา วิ่งกระสอบ ชมฟรี ดนตรีทุกคืน ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปและพระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคล และพบกับอุโมงค์น้ำความยาว 200 เมตร ไม่ควรพลาด 13 14 15 เมษายนนี้ ยลเสน่ห์สงกรานต์ หมู่บ้านดินสอพอง ลพบุรี